สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำไอ้รุ่นนี้กันนะครับนี่ นะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มี2สีด้วยกันนะครับนั่นก็คือAiwaรุ่น Helix ครับผม นะฮะ Helix Mi-X220 นะครับ เรามาดูกันนี่ครับผมมี2สีสีแดงกับสีดำนะครับทรง สี่เหลี่ยมทรงเรโทรนะฮะตัวบึกบึนนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 5,950 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมเรามาดูใกล้ๆกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Mi-X220 นะครับชื่อว่า Helix นะครับผมนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมนะฮะลักษณะสี่เหลี่ยมมี2สีด้วยกันนะครับสีดำกับ สีออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะสีเลือดหมูครับประมาณนี้นะครับผม หน้าตะแกรงของสีเลือดหมูก็จะเป็นตะแกรงสีทองนะฮะ แล้วก็สีดำก็จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับใครชอบเข้มๆก็เอาสีดำเลยนะครับผม ตัวนี้ข้างบนก็สีแดงก็จะเป็น ออกน้ำตาลแบบทองแดงนะครับผม นะฮะ วอลลุ่มปรับของลำโพงรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะฮะมีปุ่ม Play นะครับปุ่ม next ปุ่ม previous นะครับผมแล้วก็ปรับเสียงแหลมเสียงเบสได้นะครับปรับวอลลุ่มมีสวิตช์เปิดปิดนะครับส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลัง ของรุ่นนี้นะฮะก็จะสามารถใส่พวก USB นะครับมีช่อง AUX สำหรับเอาพวกคอมพิวเตอร์พวกมือถือโดยใช้สายนะครับต่อเข้าได้เลยแล้วก็ใส่การ์ด micro SD หรือว่า TF card ได้นะครับส่วนเวลาชาร์จนะฮะชาร์จใช้ Type C ชาร์จนะครับผมนะครับแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์มือถือเราชาร์จได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีรูระบายนะครับ เรามาดูข้างหน้ากันต่อ ส่วนข้างหน้านะครับตรงนี้จะเป็นตะแกรง นะ ครับผม
Welcome to Aiwa.
ฮะ แล้วก็
Beauty.
ลำโพงของรุ่นนี้นะครับจะประกอบไปด้วย4นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็เสียงแหลม2นิ้ว2ดอกนะครับ นะฮะกำลังขับของรุ่นนี้ก็40วัตต์คูณ2ก็เท่ากับรวมเท่ากับ80วัตต์นะฮะ โอ้ถือว่า เป็นวัตต์ที่เสียงดังเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ มี2สีนะครับใครชอบสีไหนก็เลือกซื้อเอานะครับ ใครเข้มๆหน่อยก็สีดำนะครับ ใครที่ชอบแบบ สีแบบคลาสสิกคลาสสิกนะฮะสีแดงเลือดหมูนะครับ ครับผม ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็ความจุมาอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็สามารถเล่นนานๆนะครับเล่นปกติมาตรฐานทั่วไปก็ 6-8 ชั่วโมงนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี 2 ตัวเราก็สามารถเชื่อมต่อ ระบบ Tws ได้เหมือนกันนะครับ pairing คู่เลยให้มันเป็นระบบเสียงสเตอริโอได้เลยนะครับผม แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะประกอบ ไปด้วยอุปกรณ์พวกสาย AUX นะครับ แล้วก็สายสะพายนะครับถ้าเป็นสีดำก็มีสายสะพายสีดำส่วน สีแดงเลือดหมูเนี่ยก็ สายสะพายสีแดงเลือดหมูนะครับ ตามสีมันเลยนะฮะ ส่วนราคาตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 5,950 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะครับผม แต่ตัวนี้ผมลองฟังแล้วว่า เบสของรุ่นนี้ออกมาหนักแน่นจริงๆครับ เพราะว่าสมกับ ตัวมันนะครับ เพราะตัวมันใหญ่นะฮะใครที่ชอบแบบเสียงเบสแน่นๆ ก็ผมแนะนำตัวนี้เลยนะฮะรุ่น Helix นะครับนะฮะอย่าลืม Helix Helix นะครับโอเค นะออกเสียงให้ถูกนะครับ ไม่งั้นจะ เพี้ยนเป็นอย่างอื่นนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะ ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า อยากจะให้ฟังตัวจริงมากกว่านะครับ เพราะว่าเราฟังเสียงผ่านโทรศัพท์เนี่ย บางคนนะฮะ โทรศัพท์ก็จะเป็นแบบธรรมดาเสียงมันก็จะ ออกแบบไม่เหมือนกันนะครับฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังดีกว่านะครับโอเค
I think I lost my mind when I saw you dancing. Walking better say hi, staring get me fire, take me to the backseat. You're right, only me and you, that would be nice. You're right, every freaking night is you and I. You're right, now I know what is love and what is life. You're right, my love, you're always right, my love. Okay, I'm waiting for you, ring, ring, ring. Your smell sexy lingers on me. Stick out the thong now, swallow really hard. Call me when you're down, call me when you're freaking, when you're horny, when you shout. Addy, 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 เธอต้องการจากเรา 'cause you can count on me, right on me, tie me up, I let you down. When you stop, call me, hang on me when you talk about what I love you, baby. What's going on, honey? I'm sorry, that my fault. I never stalk, I just follow you, bro, to do la la talk with you.
โอเคครับเป็นไงฮะโอ้อันนี้ผม test ด้วยเพลงของ น้องมิลลินะครับผมนะฮะเป็นBB Weekend นะครับแบบเอาแบบรีมิกซ์นะครับผมนะฮะ โอ้เสียงเบสก็จะออกมาดีนะครับนะฮะทดสอบเพลงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ฟังนะครับเป็นไงครับ ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านอีมานะครับเซียร์รังสิตนะครับผม สนใจก็โทรติดต่อที่เบอร์ 0891714374 แล้วก็เบอร์ 0867743325 นะครับ ที่เซียก็จะมีร้านเราขายอยู่ร้านเดียวนะครับ Aiwa นะครับผม นะฮะ ขายดีด้วยยี่ห้อนี้นะครับฮะใครสนใจก็มาซื้อกันได้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ นี่ฮะมีทั้ง นี่ Heritage Light รุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นมาใหม่ อันนี้ยังไม่ได้รีวิว แล้วก็ ตัวนี้ Retro Plus นะครับ นี่ Heritage นะครับผม วันนี้ก็ Enigma ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีของเลยโบเบครับนะเดี๋ยวก็ของมานะฮะอาทิตย์หน้า อันนี้ Enigma Light ครับผม สินค้าเราขายดีครับผม เห็นไหมฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรุ่นนี้นะครับผม ต่อไปเราจะรีวิวรุ่นนี้ต่อนะฮะ โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ